สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันวันนี้นะคะ มายั่วน้ำลายเล่นๆนะคะ กับพริกน้ำปลาค่ะ วันนี้เราจะมาทำพริกน้ำปลากันนะคะ ใช้กินกับอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุงตามนี้เลยนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ซอยหอมแดง ซอยกระเทียม พริกแดง พริกเขียวค่ะ ปริมาณที่ใช้วันนี้ทุกอย่างก็จะเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำมะนาวค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย เติมน้ำตาลลงไป เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ต่อด้วยพริกค่ะ พริกแดง แล้วก็ใส่พริกเขียวต่อไปเลยค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่หมดนี่เลยค่ะ หอมแดงค่ะ ใส่หมดเช่นเดียวกัน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สังเกตนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ย ใครทำพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกเขาจะไม่ใส่หอมแดง แต่เทคนิคความอร่อยของเราอยู่ที่หอมแดงนั่นเองค่ะทุกคน รสชาติก็จะแตกต่างกันเลยนะคะ พริกน้ำปลาของเราก็จะหอมกลมกล่อมน่ากินเชียวละค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน เติมน้ำอุ่นลงไปสักเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ความเผ็ดออกมาจากพริก แล้วก็ความหอมนะคะ ออกมาจากหอมแดงนั่นเอง นี่เป็นไงคะ สีสันสวย และก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ เทลงไปเลย น้ำลายไหลรอเลยค่ะ น้ำลายไหลแล้ว พริกน้ำปลาหรือเรียกว่าน้ำปลาพริกนะคะ สามารถเอาไปกินกับอาหารหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทอดนะคะ เอาไปราดก็ได้ เอาไปกินกับไข่ต้มก็ได้นะคะ หรือไข่ยางมะตูมต้มก็ได้ อีกหลายๆเมนูนะคะ สามารถเอาไปราดกินได้อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ